เป็นครูค่ะ จะตั้งคำถามกับนักเรียนจะทำไงดีคะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ คู่มือครู คู่มือที่ทำให้คุณจัดการเรียนการสอนกับนักเรียนได้ง่ายขึ้น วันนี้พบกับผมป๊อบยุทธคนเดิม เพิ่มเติมง่ายนี้ วันนี้ขอเสนอตอนเทคนิคการถามคำถาม จะเป็นยังไงนั้น กดไลค์และไปชมกันเลยครับ
อ่ะนักเรียน มาดูกันที่สูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า เลขที่หนึ่งตอบครูว่าสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าคืออะไร
กว้างคูณยาวค่ะ
กว้างคูณยาวถูกต้อง ต่อไปข้อสองสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส เลขที่สองค่ะ
ด้านคูณด้านค่ะ
ด้านคูณด้าน
เอ้ยเลขที่สาม เราเลขที่สาม
ต่อไปค่ะเลขที่สามคนไหนคะเลขที่สามสูตรพื้นที่สามเหลี่ยม
ฮะ
สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมค่ะ
หนูเศษหนึ่งส่วนสอง
ค่ะ
คูณคูณสูง
คูณสูงค่ะ
คูณฐาน
คูณฐานอ่ะถูกต้อง
ฮะ ฮะ เลขที่อะไรอ่ะ
ต่อไปนะคะนักเรียนสูตรพื้นที่วงกลมค่ะ
อุ้ย แล้ว แล้วไม่รู้
เลขที่สี่สูตรพื้นที่วงกลมค่ะ
พาย อาร์ กำลังสองค่ะ
พาย r กำลังสองอ่านักเรียนมาเริ่มกันที่ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะเจ็ดคูณสามมาวิสาตอบครูสีคะได้เท่าไหร่ข้อนี้
ได้ยี่สิบเอ็ดค่ะ
โอ้โหยี่สิบเอ็ดถูกต้องอ่าต่อไปข้อที่สองนะคะสามคูณสิบเอ็ดอ่ะมาวิสาข้อนี้ตอบอะไรเอ่ยข้อนี้ตอบว่าอะไร
ได้สามสิบเอ็ด สามสิบสามค่ะ
อ่ะสามสิบสามอ่าข้อข้อต่อไปอ่ะข้อสามเอ่อสิบสามคูณสองได้เท่าไหร่คะมาวิสามาวิสาข้อนี้ได้เท่าไหร่เอ่ยลูก
ได้ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหกอ่ะถูกต้องค่ะ
ตอบ ข้อเนี้ยตอบอะไรเนี่ยฮะ ตอบ ไม่ตอบอีก ตอบ
เอ่อก็ที่ครูถามไปเมื่อสักครู่นะ นิสิตคือแต่ไม่มีนิสิตคนใด คือคือตอบได้เลย <laughs> ก็คือครูคือครูไม่ไม่ไม่รู้จะพูดยังไงคือ คือจะว่าโง่ก็คือใช่อะนะจะว่าโง่ก็คือใช่อะคือเราอะคือถ้าเรียนขนาดนี้แล้วยัง หาคำตอบไม่ได้ ว่า มันตอบยังไงก็ ครูว่า <laughs> ไปดรอปเถอะ เป็นยังไงบ้างครับ กับคลาสสองเราเทคนิคการถามคำถาม ถ้าสนใจก็ ติดตามชมกันได้บอกเพื่อนบอกลูกบอกหลานแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ด้วยนะครับ